เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้ารถสวยๆมาชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้เป็น Toyota ครับ Toyota Vios ปี 2003 ครับเครื่องเกียร์ดีสีสวยบอดี้ดีเดิมๆบางๆรถบ้านพร้อมใช้ได้เลยครับมีประกันชั้น 2 ให้ด้วยนะครับซ่อมเขาซ่อมเล่าสบายใจหายห่วง พิกัดดูรถอยู่บ้านร่องฟองครับอำเภอเมืองแพร่ท่านใดกำลังมองหารถโซนนี้อยู่ก็ไปดูทดลองขับกันก่อนเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง ราคาเรียบๆนะครับไม่ผุไม่บุ๋ม สีสันสวยเดิมๆบางๆภายในสะอาดเกียร์ธรรมดากระจกไฟฟ้าเบาะสภาพดีไม่ขาดครับฟูๆเลย แผงคอนโซลไม่แตกหักไม่ชำรุดตะเข็บซอกมุมเดิมๆไม่มีรอยชนหนักนะครับสมบูรณ์ครบ ถ้าชอบยังไงก็ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับสนใจติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยครับเบอร์โทรอยู่ใต้คลิป ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำเพิ่มเติมได้เลยนะครับติดต่อโดยตรงได้เลย ราคาเปิดมาที่ 69,000 บาทรถสภาพเดิมๆโรงงานบอดี้ดีไม่มีรอยชนหนัก ตะเข็บรอยพับรอยอาร์คยังอยู่ครบซ้ายขวาเดิมๆเลยนะครับคานหน้าบางๆสนใจก็สายตรงเข้าไปได้สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดถูกใจให้ด้วยครับสวัสดีครับ